สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำโดนัทไข่ชะอมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูเครื่องปรุงก่อนเลยนะครับก็จะมีชะอมมีน้ำมันมีซอสมีไข่แล้วก็มีเครื่องปรุงก็คือมีส้อมมีช้อนแล้วก็มีที่ทำเครื่องทำโดนัทจิ๋วอ่ะผมไม่พูดพลาดทำเพลงทำกันเลยดีกว่า
เครื่องทำโดนัทจิ๋วครับ
ไป พอแล้ว เพื่อนเพื่อนไม่ต้องขี้เดียดนะ อุ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเราล้างมือแล้วครับ
ผมไปล้างมือได้ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ต้อง ค่อยล้างทีเดียวก็ได้ สวย ก็คนกันให้เข้า
ใส่ซอสก่อนครับ
ก็ใส่ซอสก่อนนะฮะ
เทใส่ช้อน
ช้อน จิด จิด โอเค
ใส่อีกช้อนหนึ่ง ใส่อีกช้อนหนึ่ง
สองช้อน ให้มันเต็มเต็มนิดนึง โอเคพอ
อืม
ก็คนให้เข้ากัน ทำให้ไข่ เอ่มทำให้ชะอมมัน มันแบบติดไข่ไปหมดหมดก่อนนะครับแล้วเราต้องเขี่ยชะอมที่มันติดข้างๆจานลงมานะครับไม่งั้นถ้าเราไม่เขี่ยเวลาเราใส่ใช่ไหมครับแล้วแล้วชะอมที่มันอยู่ข้างๆจานมันก็จะหล่นลงมาแล้วแล้วมันก็ไม่โดนไข่แสดงแล้วมันก็จะกินไม่ได้
อืม
อ่าหลังจากที่เราคนเสร็จแล้วเราก็
แต่ดูว่ามันร้อนหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเป็นคนเอา
ร้อนร้อนมาก
ร้อนใช่ไหม
ร้อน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 จับดูแล้วมันร้อนมาก
เราก็จะเอา
เกือบลวกมือคุณ
เราต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย
ใช่ การที่เด็กๆหนูที่จะใช้ ไฟนะคะต้องมีผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะครับมีผู้ผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะถ้าเกิดว่าผู้
ดูแลอย่างใกล้ชิด
ใช่ดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้าเด็กๆใช้ไฟต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอดูก่อน ว่ามันร้อนยัง
อุ้ยกันก็ลองจับดูแล้ว
ยังไม่ร้อน เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ปิดรอก่อนนะครับ
อ่ะทีนี้ หม้อร้อนแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็
ไหนดูซิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลองดูก่อน
ใส่ใส่เต็มเลย เอาใส่ให้มัน
ไม่ต้องเต็มมากเดี๋ยวมันจะล้น ทำเป็นไหมทำแบบนี้
ทำเป็นครับ เต็มเต็มกลมเลย
อยากใส่เลยไม่เป็นไรใส่เลย เอาเร็ว
ยังไม่เต็มนะ
ไม่เต็มก็ตักอีก ใส่ชะอมด้วย
อืม ไม่เป็น ที่ผมทำได้ก็ว่า
เอาอันนี้เคลียร์ได้ไหม
ไม่ต้อง ยังไม่มีเสียง ไม่เต็มไม่เต็ม
ใส่
เช่ามันไม่โดนนะนะ
ไม่เป็นไรตักมาใส่ให้มันเต็มให้มันเต็มเหมือนอันนี้ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน
โอเค
เอามาตรงนี้ด้วย อย่าเพิ่งบอกแล้ว
อุ้ยก็มือก็มันอยู่
เออทำไมมานี่ เขาบอกให้จับตรงนี้ก็แม่บอกไง
แบบเลย
อย่าเพิ่งเอาหันมาทางนี้ก่อน
ผมบอกแล้วมีผู้ปกครองใกล้ชิดก็ต้องให้ผู้ปกครองทำ แต่ว่าเลย อย่าเรียนแบบนะ
แล้วเราก็ปิดนะ โอเค อ่ะเราก็จะมาเปิดดูนะ
โอ้ย
อะไร อะไร เออได้หรือยังเนี่ยเดี๋ยว
ได้แล้วก็แค่
แม่ทำอะไร
ตกใจอะไรนะ
ฮะ แม่แล้วกันการทำอะไร
อันนี้มันเอา
เราเราต้องการแบบแบบนี้หรือว่าให้มันแห้ง
แม่กันการทำอะไรอ่ะ
เอาหมด
ฮะ
เอาแค่นี้ใช่ไหม
กันการทำอะไรอ่ะ ฮะ
อ่ะแล้วจากนั้นเดี๋ยวแม่จะช่วยหลังจากที่จิ้มเกาโดนไฟ
ไม่ทำแล้ว
อืม
อาจจะไม่ได้เห็นผมถ่ายคลิปอีกนะอาจจะไม่ได้เจอผมอาจจะเป็นกระทรองเป็นพ่อเป็นแม่ แต่บางครั้งผมอาจจะหาในพรุ่งนี้
แล้วเราก็เอามาใส่อีกนะ รอบสอง
เพื่อนๆ ทีหลังฟังผมไว้นะต้องให้ผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด
อันนี้ก็ใกล้ชิดแล้วล่ะ
เอาใกล้ชิดมันต้องอย่างนี้ดูใกล้ชิดต้องอย่างนี้ ไม่ติดติดตัว